จะฉลองคริสต์มาสทั้งทีธรรมดาไม่ได้ครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อภรรยานางแบบสาวสวยของโรนัลโดครับมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับพี่โดชนิดที่พี่โดเห็นของขวัญแล้วถึงกับตาค้างกันเลยทีเดียวจอร์จิน่าโรดริเกซนางแบบสาววัย 28 ปีครับแฟนสาวของโรนัลโด ได้ถ่ายคลิปในเช้าวันเปิดกล่องของขวัญหลังวันคริสต์มาสโดยเรียกให้คริสเตียโนโรนัลโดครับออกมาที่หน้าบ้านเพื่อรับของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นนี้นั่นคือรถยนต์สุดหรูโรลส์รอยซ์ดอนครับ รถยนต์มูลค่าสูงถึง 300,000 ปอนด์ครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ 12 ล้านบาททำให้พี่โดถึงกับประทับใจในตัวของแฟนสาวและเซอร์ไพรส์สุดๆกับของขวัญที่ได้นอกจากนั้นครับบรรดาลูกๆของโรนัลโดก็ได้รับของขวัญเช่นกันครับโดยลูกชายอย่างโรนัลโดจูเนียร์ได้รับรถไฟฟ้าส่วนบรรดาลูกสาวก็ได้รับจักรยานไปคนละ1คันก็คงต้องฉลองกันเพื่อเรียกอารมณ์แห่งความสุขเยอะๆกันหน่อยครับเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาโรนัลโดและจอร์จีน่าเจอเรื่องราวเครียดๆมาเยอะไม่ว่าจะเป็นการเสียลูกหลังที่เกิดมาได้ไม่นานรวมถึงปัญหาต่างๆที่โรนัลโดเจอในโลกของฟุตบอลครับทั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงการตกรอบฟุตบอลโลกกับทีมชาติโปรตุเกสด้วย พอเห็นมุมนี้แล้วครับก็นึกอิจฉาคริสเตียโนโรนัลโดอยู่พอสมควรครับแต่เอาเข้าจริงชายอย่างเราๆก็ไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรจากคนรักเท่าไหร่หรอกครับขอแค่ปีหน้าไม่ยึดเงินเราจนหมดกระเป๋าก็พอแล้ว